โอเค มา บูธ X เผิงแล้วนะครับ หรือเสี่ยวเผิงนั่นเอง มีมาโชว์ด้วยกันหลายรุ่นนะครับ G6 นะครับ 3 คันเลยนะครับ ดูดีนะ แล้วก็ P7i ด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปดู P7i งานจะปิดแล้ว <laughs> เรามาช้านิดนึงนะ แต่ก็ โอเค พยายามเก็บให้ได้หมดนะ มี G9 นะครับคันนี้ แล้วก็ P7i ที่น้องเขากำลังดูอยู่นะ โอ้โห นี่ ประตูปีกนกนะครับคันนี้ สุดยอดเลย สวยไหม คันนี้ยังเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่ คันนี้ยังเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่เลยนะ จะเปิดให้ดูได้แล้วนะ โอ้โห ดูประตู อุ้ย สวยสวยสวย คันจริงสวยมาก ชาร์จไฟอยู่นะ นี่ไปดูข้างในกัน โอ้ ดูประตู ดูประตู โอ้โห อย่างเท่ เป็นโช้คธรรมดานะ จะไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงแบบปีกนก เอ้ย หรือว่าไฟฟ้า น่าจะไฟฟ้ามากกว่านะ โอ้โห ภายในสวยมากเลย เดี๋ยวนี้เป็นเทรนด์แล้วนะว่าคอนโซลตรงกลางก็จะเป็นสูงๆแบบนี้นะ แล้วข้างล่างก็มีอีกชั้นหนึ่ง แทบจะทุกยี่ห้อเลยนะ โอ้ หลังคา glass roof เช่นกันนะ โอ้ เต็มบานเลยนะเนี่ย เชื่อมไปถึงด้านหลัง สวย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  นี่ นี่เห็นไหม ปิดไฟฟ้า ประตูไฟฟ้านะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู คันต่อไปกัน แต่ ไม่ใช่รถนะ เป็น dronecar เขาเอา drone car มาให้ดูกันด้วย โอ้โห เราเห็นใน อินเทอร์เน็ตมาตั้งนานนะ X-PENG เนี่ย หรือเสี่ยวเผิงเนี่ยนะครับ วันนี้เขาเอามาโชว์ในงานด้วย ไอ้ยะ นี่ ขับรถมัน ช้าไปใช่ไหม มันต้องแบบนี้แล้วเนี่ย ดูสิ โอ้โห เพิ่งเคยเห็นตัวจริง อุ้ย ไฟเป็นคาร์บอนเลย นี่ 8 โรเตอร์นะครับ นี่เป็นเหมือนโดรนเลยแหละ แต่ว่าเป็นโดรนลำใหญ่ว่างั้นเถอะ แล้วก็เป็น ห้องโดยสารเลยนะครับ นี่บินได้จริงๆเลยนะ ไม่ใช่เป็นต้นแบบนะครับ ในวิดีโอนี่เขาไปโชว์ที่ดูไบนะครับ เขาบินขึ้นจริงๆเลยเนี่ย โอ้โห ข้างในเป็นคาร์บอนหมดเลย ตัว body น่าจะเป็นคาร์บอนหมดเลยนะ ประตูปีกนกของจริงอะ <laughs> เพราะนี่มันบินเป็นนกเลยนะเนี่ย นี่ขานี่จะไม่มีล้อนะครับ น่าจะเป็นคาร์บอนด้วยนะ ดูใบ ของแท้ ได้เห็นตัวเป็นๆสักที แต่คงไม่ได้บินโชว์ในงานนะครับ คันนี้บินได้จริงๆเลยนะเนี่ย น่าจะบินโชว์หน่อยนะเนี่ย โอ้โห สุดยอดอลังการ เป็นไฟฟ้านะครับ ไม่ได้เป็นเครื่องยนต์นะ แต่ว่าการบินครั้งหนึ่งจะได้ไม่กี่นาทีนะครับ ไม่ถึงชั่วโมงนะ ไม่ถึงชั่วโมง แต่ถ้าเราใช้ในการเดินทางเร่งด่วนจริงก็ ไม่ต้องถึงชั่วโมงก็ได้นะ สุดไหมคันนี้ <laughs> สุดเลย